ใส่กล้วยสุกครับเนี่ยกล้วยสุกใส่พี่น้อง กลับอยู่เจ็ดแปดหลัง ในนี้จักหน่อย ใส่ใส่น้ำมันเลยครับ วิธีใส่กลับก็ใส่จังซี่เลยพี่น้องวิธีห่าง หลังนี้เมื่อเช้านี้ได้แต่ขนขนยังติดอยู่ กลับบ่ลั่น หางมินนะครับ กินเลย
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับนี่ก็มาพบกับ Tik My Diary นะครับ ฝนตกครับพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศนะครับพาพี่น้องใส่กลับนะครับ เขาป่าเขาดงแล้วนะครับบัดนี้ลงน้ำบ่ได้ครับช่วงนี้น้ำ น้ำบกพี่น้องน้ำบกแล้วก็น้ำขุ่นครับ บรรยากาศเช้ามื้อนี้ก็ฝนตกครับ ตกแต่วังตีสามครึ่งนี่แหละครับ ฝนตกเดือนสี่นะครับ มีแฮงต้นไม้ต้นตอกเนาะพี่น้อง เอาบัดนี้ก็สิพาพี่น้องไปยามกลับครับ ขออนุญาตใส่เกิบ ไปยามกลับเลยพี่น้องใส่ไปหวาน เข้ามาเห็นมาลูก เมียไปวัดบ่พ่อ ได้อีกแล้ว
สอง
ยามมาได้เบิดแล้ว
บ่แล้วพอพยายามที่พอใคร
ได้สอง โอ้พี่น้องมื้อนี้อีพ่อไปยามแต่เช้าผมไปใส่กลับจักหลังสองหลังก็ได้สองหลังเลย แน่นอนอีหลีว่ะ ตัวใหญ่เด้พี่น้อง
เออผมขาว
ครับ บ่ได้หากินไกลครับหากินเลาะบ้านเลาะเรือนนี่ครับมันเป็นดอนน้อยๆถุงกับเหล็กใช่ปะ ถุงกับเหล็กอยู่ใช่ปะ เห็นอยู่บ่ ถุงกับเหล็กจริงไหม โอ้ได้สองก็ได้สองตัวใหญ่เนี่ยเนาะ ไปเข้ามา เข้ามา ยามกลับพี่น้องยามกลับ อืออืออือ อืออือปลาพักขะ กล้องถึงน้ำ โอ้กล้วยเฮียพี่น้อง ครับนี่หลังนี่ เอากล้วยไปกินแล้วพี่น้อง นะครับ หลังแรก หลังแรกบอกกล้วยเฮีย เอามา อีกหลังหนึ่งเอาไว้ใส่วะ มันเป็นเอาไว้นี่ดิ ไปใช้ซะ อืม แถวนี้บ่ได้ใส่ เอา อืมกลับเฮียพี่น้อง เอามามาแม่ลูก เอา กลับเรียกข่อยเฮียพี่น้อง หนูเอาไปบ่หรืออิหยังเอาไป โอ้อันนี้ถือหนูน้อย หนูน้อยครับตัวนี้ น้องขาว นี่โบราณโอ้กล้วยเหี่ยเบิดเลยพี่น้องเอ้ย กล้วยใส่ว่านกล้วยเหี่ยเบิดส่วนเลย สามหลังแล้วเนาะกูไปนี่เนาะ โอ้พี่น้องกลับเรียกข่อยเหี่ยไปทางใดเบิด อืม หลังที่สองแล้วเด้หาบ่เห็น คักบ่บาดนี้ บักนี่ลั่นแต่บ่อยู่พี่น้อง ลั่นนะครับตัว สี่หลังนี่เนาะ นี่เป็นจั่งใด โอ้ถึงตัวหนูน้อยพี่น้อง อ่า เงาเผาเป็นจั่งใดเนาะ เงาเผาบ่ลั่นพี่น้องมื้อนี้ ปาไปนี่นี่เงาเผาบ่ยาม ที่นี่ก็ ที่นี่ก็บ่ลั่นนี่พี่น้อง โอ้ มีใส่หมูไหม เก็บเอาดีกว่า เพราะว่าผมใส่ได้หนูใหญ่สองตัวครับหน่อย เจ็ดแปดเก้า แต่ว่ากลับผมเหียเดี๋ยวนี้ จะได้ไปนำหาพี่น้องเอ้ย นี่หมกผ้าองค์ยานวะ โอ้ หมกผ้าล้วนพี่น้อง เนี่ยข้าวกินพอดี ใส่ถุงครับ บ่ได้หนูได้บักพร้าวเลยพี่น้อง ยามกง กับกงครับโอ้ฝนตกจืนพี่น้องเอ้ย สอดมีเป็นปลายาง ยางบ่ได้เกลียดดอกครับมื้อนี้ ฝนตก บ่ลั่นพี่น้อง บ่ลั่น เห็นบ่ กับ สวนยางหลังบ้านพี่น้อง นี่ต้นขอนแคนบ่ได้เคยกิน รสชาติสิออกหวานๆนะครับแซ่บนะครับนี่ เอาไปผัดก็ได้เอาไปแกงก็ได้นะครับ ต้นขอนแคนบ้านผมเอิ้นขอนดอกขอนแคนนะครับ เนี่ย อันนี้มันยังบ่ใหญ่เลยครับยังบ่เต็มที่มันใหญ่มันสิ เดี๋ยวผมหาเบิ่งอยู่แล้วครับลักษณะต้น แซ่บครับผัดก็ได้ทอดก็ได้ครับ รสชาติสิหวาน สวนยางก็มี พวกบกม่วงมี หน่อหวายครับมีกับบ่ซุอย่างครับ อาหารการกินบ่ได้ขาดนกหนูปูปลา ในสวน หน่อข่าหน่อคือหากินง่ายครับผม บ้านเรา <coughs> ยางเขาคือเตรียมปูเนาะต้นนี้ลืมหยอดน้ำกรดบ่ บ่เนาะ เดี๋ยวพี่น้องดอกมัน แก่คักกว่ามันสิหล่นแล้วครับ เนี่ย เป็นกลางนี่นะครับ เขากินเขาก็สิกิน ตัวที่มันอ่อนนะครับ ซุมนี้มันแก่แล้ว ก็สิหูดเอาแต่อันดอกมันเนี่ยนะครับหูดหูดเอา หูดเอาไปแกงไปผัดก็ได้ครับแต่ว่าคันมันอ่อนนี่ สามารถกินได้เบิดนะครับ เด็ดไป ไปลวกกินก็ได้นะครับ ลวกจิ้มน้ำจิ้มนะครับจิ้มแจ่วไปจั่งซี้นะครับ ขายแพงเนี่ยครับ กำละ มันกำละห้าสิบบาทหมดซุมื้อนี้ น่าบ่มีหม้องปลูกครับผมแต่กี้นี่แถวนี้เป็นเหล่าเบิด มีแต่แนวเดียว เอาความเคียน เอาพี่น้องบัดนี้ก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากครับ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ในหนูน้อยสองตัวพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ